บริษัทรัชชาไลฟ์ จำกัดโดยคุณรัชชานนท์ พุฒซ้อน ซี อี โอ และคุณประพันธ์ มานะนิต นำทีมชาวรัชชาไลฟ์ จัดพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในงานรัชชามหาคเนศ สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์หิมพานต์ พบกับการร้องสด สวดสด แสงสีเสียง จัดเต็มสุดอลังการ ซึ่งถือเป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี เพื่อกราบสักการะองค์พระพิฆเนศที่ประทานพรความสำเร็จให้สมดังที่ขอพร และเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต โดยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ณ บริเวณคลังสินค้าบริษัทรัชชาไลฟ์จำกัดสาขาบางแสน ถือเป็นงานใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย พร้อมเฉลิมฉลองความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของรัชชาไลฟ์
โอ้วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ เป็นวันครบรอบบวงสรวงองค์พระพิฆเนศนะครับผมแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นวันครบรอบ สิบ ปีรัชชาไลฟ์ด้วยครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีแขกผู้ใหญ่ที่รักแล้วก็เอ็นดูรัชชาไลฟ์นะครับ มากันเยอะมากๆเลยนะครับ มาเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จความปังด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งบุคลากรที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องฉัตรนั่นเองนะครับผมที่แบบว่ามาร่วมในงานนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าน้องฉัตรนี่คือแบบเป็นเป็นต้นกำเนิดจุดกำเนิดนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์จน
โอ้ขอบคุณครับ
เมล็ดพันธุ์รัชชาไลฟ์เติบโตขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องฉัตรมากเลย
ขอบคุณนะครับ ก็สำหรับตัวน้องฉัตรเองก็ดีใจมากๆครับที่เห็นคุณนนท์กับคุณขนุนนะครับเอ่อประสบความสำเร็จเนาะก็เป็น สิบ ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยที่อยู่กันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราก็จะเห็นคุณนนท์เนี่ยเป็นคนที่ขยันมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นตั้งแต่ตอนที่เราแบบไลฟ์สดขายของกัน
ครับ
จนวันนี้เป็นแบบโอ้โหขายได้หลักพันล้านเลยซึ่งบอกว่าชื่นชมมากๆ
ครับ
จริงๆวันนี้เนี่ยที่สำเร็จได้อาจจะเป็นหนึ่งด้วยจากเอ่อองค์พ่อประธานด้วยกับอีกอันนึงที่น้องชายอยากจะบอกก็คือต้นแบบของคนที่ขยันและก็ประสบความสำเร็จก็คือคุณนนท์กับคุณขนุนนะครับใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้การดูแลหรือปลูกหรือรดน้ำที่ดีมันก็จะไม่เจริญเติบโตขนาดนี้
ใช่ครับผมเป็นองค์พ่อที่แบบว่าสลักจากอาจารย์ชื่อดังนะครับสลักจากแม่สักทองครับ คือองค์พ่อองค์เนี่ยครับผมถูกสร้างจากการขอพรปีที่สามครับผมปีที่สองเข้าปีที่สามครับแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยได้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จครับผมก็เลยสร้างองค์นี้ขึ้นมาครับ
ก็จริงๆใหญ่กว่าที่คิดมาก เพราะว่าปีที่แล้วเรารองรับคนประมาณ สามถึงสี่ร้อย คน แล้วก็ส่วนปีนี้คือลงทะเบียนเต็ม ห้าหกร้อย คนตั้งแต่ ไม่ถึง เจ็ด วันเนาะ
ใช่ครับ
จนตอนนี้ต้องปิดรับลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้ความเชื่อมั่น แล้วก็ให้ความศรัทธา แล้วก็ แบบตอบตกลงที่จะมาที่นี่ แล้วก็แบบ ยินดีมากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับพลังจากองค์พ่อไปทุกคน แล้วก็ทุกคนรวยเฮงปังทุกคนครับ
จะบอกว่าวันนี้มีโชว์เยอะมากเลยนะครับ ได้เอ่อแขกรับเชิญจากพี่กระแตอาสยามด้วยนะครับผมแล้วก็จากเอ่อพี่ปราง
อ่ะอิงฟ้า
นะครับใช่แล้วก็คุณอิงฟ้าด้วยครับผมก็ตอนนี้ครับสินค้าของราชาลัยครับมีขายตามโมเดิร์นเทรด ชั้นนำทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิวเทียมวัตสันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้มีส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เข้าเซเว่นด้วยครับ
ก็จริงๆจะบอกว่าก็เป็นความน่าภาคภูมิใจมากครับที่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับภายใต้เครือรัชชาไลฟ์นะครับเป็นที่เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ใช้ก็จะเห็นในรีวิวนะครับในส่วนของบล็อกเกอร์รวมถึงก็จะมีร้านค้าใหญ่ๆเนาะอย่างเช่นเซเว่นโอ้โหตามห้างร้าน
ครับ
EVEANDBOY บิวเทรียม
อะไรที่เป็นของน้องฉัตรนี่คือขายดีหมดเลย
ก็คือต้องบอกเขาว่าขอบคุณคุณนนท์กับคุณขนุนละกัน
<laughs>
เพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะพลัง support
ครับ
ที่แบบว่าค่อนข้างเต็มเปี่ยมมากๆครับ และที่สำคัญคือวันนี้เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าเกิดขาดทุกคนที่สนับสนุนนะครับเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นวิซีเซรั่มนะครับหรือว่าไฮยารัชชาบูสเตอร์เซรั่มนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มากมายนำจ
ครับ รวมูถึงแบรนด์น้องฉัตรด้วย
เนาะ
ตอนนี้มาแรงมาก
โอ้ยขอบคุณนะครับ ก็จริงๆ จะบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ เราก็เป็นปลื้มมากๆเลยครับ สักหมื่น
ๆก็ เอาสาธุครับ ขอหมื่นเลยก็ได้ครับ
<laughs> สักหมื่นไหมจริงๆต้องต้องขอความกรุณาพวกพี่ๆช่วยกันเอ่อโปรโมทให้หน่อยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ถ้าหมื่นล้านทำไงดีครับคุณนนท์
ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ
อ่า
ก็จริงๆขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจใน product ทุกๆ product คือเราก็พยายามสรรสร้างของที่ออกมาให้ดี เพราะว่าการที่จะออก product หนึ่ง product คือเราต้องคิดมาถี่ถ้วนมากๆ เพราะว่าถ้ามันภายใต้นามสกุลรัชชาลัยแล้วมันต้องออกมาดี ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อทุกๆแบรนด์ที่เรามีอยู่ ก็ต้องขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจนะครับ
คือน้องชายอยากจะบอกนิดนึงว่าตอนนี้เราจะเห็นการทำธุรกิจเนาะของเหล่าบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วน้องฉัตรเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเขาเรียกว่าเครือรัชชาไลฟ์เนี่ยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าสองคนนี้เป็นคนที่ทำจริง และผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวครับเขามีการการันตีคือทำไปแล้วมี dealer ที่ซื้อไปอย่างเงี้ยคือทุกคนขายหมดจริงครับเราเห็นจากยอดขายเนี่ยมันมาจากยอดขายที่มันเกิดขึ้นจริง ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริง ๆ ใช่ครับ วันนี้ก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ เพราะว่าเรามี
วันนี้มีโชว์พิเศษ
แจก
มี
แจกด้วยใช่ไหม
มีโชว์มีแจกด้วย
มีแจกด้วยครับ มีแจกด้วย
ประมาณเท่าไหร่นะฮะ รวม
เจ็ด
มูลค่า
ตอนแรกคิดไว้ห้าแสนแต่ตอนนี้ครับขึ้นไปเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วครับ
เจ็ดแสนกว่าบาทนะฮะ
โอ้โห
ทุกคนต้องกลับไปอย่าง happy ทุกคน
ใช่อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็ joy กับโชว์ทุกโชว์แล้วจะบอกว่าโชว์ทุกโชว์เนี่ยครับเราตั้งใจทำมากๆ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยรับความสุขและความปลื้มปริ่มกลับไปครับผม
ครับ คือจริงๆน้องฉัตรเชื่อเลยครับ เพราะว่าจริงๆคุณนนท์จัดงานนี้ขึ้นมากับคุณขนุนเนี่ยเพื่อที่ว่าต้อนรับทุกคนเป็นการขอบคุณทุกคนเนาะยิ่งใกล้ๆช่วงจะเทศกาลปีใหม่แล้วก็เหมือนเราได้มาเจอกันมาสังสรรค์กันมาเขาเรียกว่ากราบองค์พ่อแล้วก็มาเลี้ยงปาร์ตี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียนเชิญอยากให้ทุกคนอยู่กันนานๆนะครับ
ครับ อ่า ครับครับนั้นก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่เอ่อเปิดโอกาสให้กับรัชชาไลฟ์ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในการในการใช้ชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่า cosmetic หรือว่าต่างๆนานานะครับรวมถึงแบรนด์น้องฉัตรด้วยนะครับผมก็ถ้าสินค้าใช้ดีก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับผม
ครับ